สวัสดีค่ะท่านผู้ชมขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ Star Tarot USA Channel วันนี้เราจะมาพูดถึงดวงของคนที่เกิดในเดือนพฤศจิกายน คนที่เกิดตั้งแต่วันที่ 1 ถึงวันที่ 30 พฤศจิกายน อันนี้ก็เป็นคำทำนายของคุณ ในช่วงเดือนพฤษภาคม ปีพ.ศ. 2568 ในคลิปวิดีโอนี้เราจะมาพูดกันถึงในเรื่องการงานการเงิน ผลประโยชน์ของคุณและในเรื่องความรักความสัมพันธ์ สิ่งที่ผู้จัดมองเห็นจากไพ่ The Tower แล้วก็มันมีไพ่เด็กถือไม้เท้า แล้วก็ไพ่ หกไม้เท้า ไพ่ราชินีถือไม้เท้า แล้วก็ไพ่ The Devil นะ อันนี้ก็เป็นสิ่งที่ไพ่ต้องการย้ำเตือนนะให้คุณเนี่ยตรวจสอบความคิดแล้วก็การกระทำของตัวคุณเองนะเพราะว่าอะไรสิ่งที่คุณทำดีหรือร้ายกับใคร หรือสิ่งที่ใครคิดที่จะทำเรื่องร้ายๆกับคุณนะคนที่แอบทำตัวเป็นศัตรูลับๆต่อกันในสถานการณ์เนี้ยคนที่ซ่อนความชั่วร้ายแล้วก็ซ่อนด้านมืดของเขาอะนะที่เขาซ่อนความคิดเจตนาธาตุแท้ของเขาแล้วก็แผนการอะไรบางอย่าง อันเนี้ยมันจะถูกเปิดเผยขึ้นมานะในเรื่องความคิดแล้วก็การกระทำของตัวเขาเอง เพราะมันเป็นไพ่ The Tower แล้วก็การที่คนที่กล้าโกหกกันนะคนที่กล้าโกงแม้แต่กับคนที่บริสุทธิ์ที่มีผลประโยชน์แล้วก็มีความจริงใจให้กับอีกฝ่ายหนึ่ง อันนี้เนี่ยก็จะไม่ได้รับการยกเว้น เพราะว่ามันเป็นพลังงานของไพ่ The Tower ไพ่ The Tower แล้วก็ไพ่ The Hangman บวกกับไพ่ The Devil ไพ่ The Hangman ไพ่ The Devil ก็เป็นตัวแทนของใครบางคน ที่เขาซ่อนเจตนาธาตุแท้ของเขา หรือว่าเขาอาจจะมีหน้าตา มีอำนาจ มีภาพพจน์ มีเงินทอง มีความสำเร็จ แต่ทีนี้ในเหตุการณ์เนี้ยเขาอาจจะใช้มันในทางที่ไม่ถูกไม่ควร แล้วก็ใช้มันเพื่อเอาเปรียบในความจริงใจของใครบางคน นั่นก็คือพลังงานของไพ่หกถ้วยนะที่เป็นไพ่ The Outcome แต่ทีนี้พอมันมีพลังงานของไพ่เด็กถือดาบ แล้วก็ไพ่ เด็กถือไม้เท้านะบวกกับไพ่ The Hangman ไพ่ The Devil อันนี้ก็บอกให้เราได้รู้เลยว่า ในเหตุการณ์เนี้ยมันจะมีในเรื่องของการ โกหก การหลอกลวงหรือว่าใครบางคนที่มีแผนการมีเจตนาไม่ดีใน สถานการณ์เนี้ยซึ่ง ผู้จัดก็ไม่รู้ว่าคุณเป็นฝ่ายไหนคุณเป็นฝ่ายที่ถูกเขาทำ หรือว่าคุณเป็นฝ่ายที่คิดที่จะทำใครก็ตามในช่วงเวลานี้ แล้วมันก็เป็นตัวแทนของใครบางคนด้วยที่ อย่างที่ผู้จัดบอกอ่ะมันเป็นด้านมืดของเขาที่เขาจะต้องระวังในเรื่องการ ถูกเปิดโปงการถูก เปิดเผยถูกกระชากหน้ากากให้ผู้คนได้เห็นถึง เจตนาความคิดของเขาที่ เขากล้าทำในสิ่งที่มันไม่ถูกไม่ควร สิ่งที่มันเป็นเหมือนกับว่า ผิดกฎหมายผิดศีลธรรมอะไรแบบนี้แล้วถ้าเป็น พลังงานของไพ่ราชินีถือไม้เท้าแล้วก็ไพ่หกไม้เท้าเนี่ย คนคนนี้ก็อาจจะเป็นพวกประเภท ชอบแข่งขันชิงดีชิงเด่น ชอบเปรียบเทียบตัวเองไม่อยากเห็นใครได้ดี อยากได้อำนาจอยากได้ สิ่งที่คนอื่นมีอยู่ในช่วงเวลาเนี้ย มันก็เลยเป็นสถานการณ์ที่เขา คิดที่จะทำ เรื่องร้ายๆด้วยความอิจฉาริษยาอะไรแบบนี้แต่ว่า มันก็เป็นสถานการณ์ที่ คุณหรือกับ เขาเนี่ยยังต้องอยู่ ตรงนี้ ด้วยกันแล้วก็ยังต้องพึ่งพาอาศัยกัน มีผลประโยชน์ร่วมกันแต่ในเหตุการณ์เนี้ยใครบางคนอาจจะใช้อำนาจ หรือว่าใช้ การที่อีกฝ่ายหนึ่งเนี่ยมีหน้ามีตามีชื่อเสียงใช้ connection ของเขาแต่ก็ยังแอบอยู่ตรงเนี้ย แอบทำตัวเป็นศัตรู หรือว่า คิดที่จะช่วงชิง ผลประโยชน์หรือว่าสถานภาพที่ใครบางคนเป็นอยู่ในช่วงเวลาเนี้ยถ้าเป็นในเรื่องของ การงานมันจะมีในเรื่องของการแข่งแย่งชิงดีแข่งขันกันนะ เราก็อย่างที่ผู้จัดบอกอะ พลังงานของไพ่ The Tower อันเนี้ย ใครบางคนก็จะได้เห็นแหละธาตุแท้ของอีกฝ่ายหนึ่งนะไม่ว่าคนคนนี้จะเป็นลูกจ้างเป็นบุตรบริวารเป็นเพื่อนร่วมงานเป็นคนรักคู่ครองของคุณ ในเหตุการณ์เนี้ย มันจะมีในเรื่องของการ ได้ ให้บทเรียนกันทำให้ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งเนี่ย ตาสว่างนั่นก็คือพลังงานของไพ่ The Tower ได้มองเห็นว่าคนที่อยู่รอบข้างของเขาเนี่ยมีเจตนาอะไรนะ อันนี้ก็เป็นสิ่งที่ไพ่ต้องการเตือนคุณ และถ้าเกิดว่าการที่คุณทำผลงานอะไรบางอย่าง การเรียนรู้วิชาชีพหรือว่าสิ่งที่คุณจะต้อง แบ่งปันในเรื่องประสบการณ์ความรู้ของคุณเนี่ยเพื่อประโยชน์แก่สังคมนะบางคนก็ ทำผลงานทางสื่อออนไลน์หรืออะไรแบบนี้บางทีคุณอาจจะมีคู่แข่ง มีคนคอยจับผิดด้วยความอิจฉา หรือว่า อาจจะใช้คำพูด ลงความคิดเห็นเนี่ยที่มันอาจจะทำให้คุณ อะไรอะหมดกำลังใจนะที่จะทำ หน้าที่อันนี้ต่อไปนั่นก็คือพลังงานของไพ่8ดาบ แล้วก็ไพ่3ดาบไพ่10ดาบนะ แต่ทีนี้ อย่างพลังงานของไพ่ เด็กถือดาบเนี่ยถ้าเป็นพลังงานในด้านบวกเนี่ยก็เป็นตัวแทนของใครบางคน ที่จะต้องเรียนรู้ศึกษาวิชาชีพทำผลงานอันนี้ต่อไปเพราะว่าอะไร มัน จะส่งผลให้คุณเนี่ยได้ประสบความสำเร็จถึงแม้ในช่วงเวลาเนี้ย คุณยังจะมองไม่เห็นในเรื่องของผลตอบแทน หรืออาจจะยังไม่ได้เป็นที่รู้จักแต่ในเร็วๆเนี้ย สิ่งที่คุณทำดีกับใครนะสิ่งที่คุณทำ เพื่อผลประโยชน์ส่วนรวม การที่คุณแบบทำอะไรที่มันเหมือนเป็นการปิดทองหลังพระ อีกไม่นานเนี่ยคุณก็จะมีชื่อเสียงได้รับการยอมรับอย่างที่บอกอะ พลังงานของไพ่ The Tower เนี่ยก็เป็นทั้ง ในด้านบวกแล้วก็ในด้านลบนะไพ่หนึ่งใบเนี่ยเขามี พลังงานบวกพลังงานลบอย่างที่บอกอะถ้าคุณทำดีนะมันก็จะประกาศความสำเร็จให้ผู้คนได้รู้แต่ถ้าเกิดว่าคุณทำ ในเรื่องของความเสียหายนะอันนี้เนี่ย มันก็จะ ส่งผลเสียให้กับตัวคุณเอง เพราะว่าอะไร คุณเป็นคนของประชาชนนะ นั่นก็คือพลังงานของไพ่หกไม้เท้า คุณถูกจับตามองอยู่นะคุณเป็นแบบอย่างของ เยาวชนยกตัวอย่าง แล้วทีนี้ ถ้าเกิดว่าคุณเป็นคนของ ทางสื่อโซเชียลคนที่เขาเฝ้ามองคุณอยู่ ทีนี้พลังงานของไพ่หกไม้เท้าแล้วก็ไพ่The Tower เนี่ย ก็บอกให้เราได้รู้ว่า ใครก็ตามที่ ตอนเนี้ย คุณมีชื่อเสียงอยู่ในช่วงเวลาเนี้ย มันก็มีโอกาสที่จะทำให้เป็นชื่อเสียได้เพราะอะไรจากการทำตัวของคุณเองนะ ยกตัวอย่างพอมันมีพลังงานของไพ่ The Devil ปรากฏขึ้นมา แล้วก็ไพ่ Queen ถือไม้เท้า อันเนี้ยไพ่สองใบเนี้ย ก็เป็นตัวแทนของใครบางคนที่มีปัญหา มีจุดอ่อนในเรื่องของ พวกกิเลสตัณหา นะ เช่นบางคนก็ชอบติดยา บางคนก็ชอบมีเรื่อง เซ็กเรื่องความสัมพันธ์อะไรที่มันมากกว่าหนึ่งอะไรแบบนี้นะ อันนี้ก็เป็นจุดอ่อนของเขา ฉะนั้นเนี่ย ในช่วงเวลาเนี้ยการทำตัวของคุณก็อย่างที่บอกอ่ะ มันจะส่งผลเสีย ในเรื่องของความนิยมนะ ก็ยัง คนที่เขาสนับสนุนคุณเขาก็สามารถที่จะ ทำร้ายคุณได้ด้วยเช่นกัน เพราะว่าเขาคือคนที่ส่งเสริมคุณนะ แล้วตอนเนี้ยคุณก็อาจจะถูกสังคมลงโทษ ถูกสังคมตัดสินนะ ก็อันนี้ก็เป็นสิ่งที่คุณจะต้อง ระวังในเรื่องความคิด การกระทำของตัวคุณเองที่บางทีตอนนี้ได้ดีแล้วบางทีเราก็ลืมตัว แล้วคุณก็อย่าลืมว่าคุณเป็นคนของ สังคม ฉะนั้นถ้าเกิดว่าคุณผิดพลาดอะไรไป คุณก็ต้องจริงใจที่จะ ขอโทษ สังคมนะ ด้วยความบริสุทธิ์ใจหรือ ด้วยความจริงใจ ซึ่งเขามองออกแหละ เพราะว่าอะไรถ้าเกิดว่าคุณยังคิดว่า มันเป็นเรื่องส่วนตัวของฉันนะ ฉันเป็นมนุษย์ปุถุชนคนหนึ่งที่ฉันก็อาจจะมีสิทธิ์ทำผิดพลาดอะไรได้นะ อันเนี้ยก็เข้าใจได้แต่คุณอย่าลืมคุณไม่ใช่คนธรรมดา คุณเป็นคนของสังคม ฉะนั้นคุณดังได้คุณก็ดับได้ อันนี้ก็เป็น ในเรื่องของเงินทองผลประโยชน์ การอยู่ร่วมกับใครนะ การที่คุณเป็นคนดัง เป็นคนที่มีชื่อเสียง แต่ทีนี้ถ้าคุณทำผิดพลาดอะไรไป ก็อย่างที่บอกอะ ถ้าเกิดว่าคุณไม่ซื่อสัตย์ในหน้าที่ เพราะว่ามันเป็นตัวแทนของไพ่ The Devil อันเนี้ย มันก็จะส่งผลเสียให้กับตัวคุณเองได้ในอนาคตนะ อันนี้ก็เป็นไพ่เตือน <coughs> เพราะเอาจริงๆอะถ้าเกิดว่าคุณ ปรับเปลี่ยนตัวคุณเอง ลดละเลิกไอ้นิสัยบางอย่างที่จะส่งผลเสียให้กับตัวคุณเองเนี่ย สิ่งที่ผู้จัดพูดมามันก็อาจจะไม่เกิดขึ้นก็ได้ และถ้า เป็นในเรื่องของ ความรักความสัมพันธ์ล่ะนะ ตอนเนี้ยถ้าเกิดว่ามันมี สัญญาณเตือนอะไรบางอย่างนะ ที่ตอนนี้คุณก็เริ่มเห็นแล้วว่า ใครบางคนเนี่ย ที่เข้ามานะ อาจจะมา สร้างปัญหาให้กับคุณเพราะอะไรเขาคิดว่าเขาเนี่ยอยู่เหนืออำนาจอยู่เหนือกฎหมายนะแล้วก็ การที่คุณทนอยู่ตรงนี้นะคุณทำเป็นเหมือนกับว่าคุณมองข้ามปัญหาแล้วทุกอย่างเนี่ยมันจะหมดลง ทีนี้ ถ้าเกิดคุณรู้ว่าคุณรับมืออยู่กับคนที่มีอำนาจแล้วก็คุยกันไม่รู้เรื่องเป็นสถานการณ์ที่คุณไม่ควรที่จะ นิ่งนอนใจนะถ้าเกิดว่าคุณให้โอกาส กับคนคนนี้มานะแล้วก็เขาก็ยังคิดที่จะ โกหกให้ร้ายหรือว่าไม่คิดที่จะแก้ไขอะไร แล้ว เขาก็เก่งในเรื่องของการแก้ตัวด้วย เพราะตัวแทนของเขาเนี่ยเป็น พลังงานของไพ่ The Devil ไพ่ The Hangman นะแล้วก็ไพ่ เด็กถือดาบไพ่เด็กถือไม้เท้าอันเนี้ย ก็บอกให้เราได้รู้เลยว่าคนคนนี้เขาไม่ปกติ นะเพราะว่าอะไรหนึ่งเขาคิดว่าเขามีอำนาจสอง เขาเหมือนคนป่วยทางจิตนะ เพราะว่าพลังงานของไพ่เด็กถือไม้เท้าเนี่ยถ้าเป็นพลังงานในด้านลบเนี่ย สิ่งที่ผู้จัดเรียนรู้มาเขาจะมีนิสัยเด็กๆที่ซ่อนอยู่ในตัว ที่ต่อให้เขาโตเป็นผู้ใหญ่แล้วบางทีก็ยังควบคุมตัวเองไม่ได้ เป็นพวกที่ชอบทำร้ายข้าวของแล้วก็ใช้ความรุนแรงฉะนั้น พลังงานของไพ่เด็กถือดาบเนี่ยก็บอกให้เราได้รู้ว่า ถ้าเกิดว่าคุณเริ่มมีปัญหาอะไรกับใครแล้วคุณดูแล้วว่า คุณคุยกันดีๆไม่ได้หรือว่ามันเกินกว่าที่คุณจะรับมือ ได้ด้วยตัวเองในเหตุการณ์เนี้ย คุณก็ต้องเตรียม หาหลักฐานและเตรียมหาคนกลางที่จะมาช่วย รับมือกับปัญหานะอย่าพยายามที่จะอธิบายหรือร้องขอความเห็นใจอะไรจากคนคนนี้นะคุณจะต้องใช้พยานหลักฐานอย่างเดียวเลย แล้วก็ ใช้พยานบุคคลด้วยบอกให้คนใกล้ตัวของคุณน่ะได้รู้ว่าตอนนี้คุณมีปัญหาอะไรกับใครนะเพราะว่าอะไร ไม่งั้นเนี่ย ถ้าเกิดว่าคุณปล่อยให้เรื่องราวมัน ลามนะไปจนถึงแบบว่า มีในเรื่องของการ แตกหักกันมีปัญหากันเพราะมันเป็นตัวแทนของไพ่ The Tower อันเนี้ย คุณจะมาเสียใจภายหลังไม่ได้เพราะว่า คนคนนี้ ทำตัวอยู่เหนือกฎหมาย แล้วก็เป็นพวกบ้าอำนาจซึ่งผู้จัดก็ไม่รู้ว่าเป็นใครผู้จัดถึงกล่าวมาตั้งแต่ข้างต้นน่ะว่าอาจจะเป็นคุณหรือเป็นเขาเป็นสิ่งที่คุณ ทำกับใครหรือว่าใครทำกับคุณเพราะอะไร พอผู้จัดพูดมาถึงตรงจุดเนี้ยมันก็นึกถึงเนาะข่าวที่เพิ่งเกิดขึ้นน่ะ คนที่เป็นเพื่อนกันก็ตาม นะเป็นเพื่อนซีกันมันมีในเรื่องของการผิดใจกันมันเป็นเรื่องของการหักหน้ากันเสียหน้ากัน แค่เนี้ย ก็ตามยิงกันแบบว่า สิ่งที่ผู้จัดดูในข่าวเนี่ยรู้สึกว่า17นัดน่ะนะ ลูกปืนที่เขายิงเพื่อนเขาเนี่ย มันโกรธอะไรกันนักกันหนาแล้วแบบอย่างที่ผู้จัดบอกไงว่าคนคนนี้ มันมีนิสัยในด้านมืดของเขาที่เขาเหมือนคุมไม่อยู่เหมือนเขาป่วยแล้วแบบ ปกติแล้วเขาก็ดูเหมือนคนธรรมดาทั่วๆไปอะนะ ฉะนั้นเนี่ยพอมันมีไอ้เรื่องอะไรแบบนี้แล้วคุณจะมารอไม่ได้นะคุณก็ แทนที่จะขับรถหนีให้เขาตามบี้อะไรอย่างเงี้ย คุณขับไปหาตำรวจนะไปสถานีตำรวจให้ไปจบลงที่นั่น เพราะว่าในเหตุการณ์เนี้ยถ้าดูจากหน้าไพ่แล้วเนี่ย คนคนนี้ใจร้อนแล้วพอมันมีไพ่ The Tower มันก็จะมีในเรื่องของการแตกหักสูญเสีย ในเรื่องของการเลือดตกยางออกถ้าเกิดว่าคุณมีปัญหาอะไรกับใครที่เขา มีอำนาจนะอันนี้ผู้จัดเน้นนะ คนคนนี้ที่มีอำนาจแล้วคุณก็รู้จักเขาดีว่า เขาเป็นแบบนี้บอกได้เลยว่าในเหตุการณ์นี้เขาไม่ยกเว้นใครนะแม้แต่เพื่อนที่โตมาด้วยกันเหมือนในข่าวอันนั้นเลย นะแล้วก็ ล่าสุดเนี่ยก็มีข่าวอีกที่ว่าคนแก่อายุ70กว่า ยิง ญาติพี่น้องกันเองเป็นหลานอะไรแบบเนี้ยที่แบบว่าทะเลาะกันรุ่นพ่อรุ่นแม่ทะเลาะกันอันนี้ก็อุตส่าห์จะเอา สังกะสีไปตีกั้นน่ะก็จะได้ไม่ต้องเห็นหน้ากันเพราะเห็นหน้ากันมันก็เหมือนกับโมโหคอยที่จะหึ่มหึ่มใส่กันอยู่ตลอดเวลา อันนี้เขาก็เอาสังกะสีไปตีกันเพื่อไม่อยากให้แบบเจอหน้ากันจะได้ไม่ต้องทะเลาะกันไม่ได้แบบว่ามีเรื่องมีราว กลายเป็นว่าเสียงไปรบกวนอีกนะโดนลูกปืนอีก เนี่ยคนเรามันบ้าเนี่ยบ้าอำนาจไงแล้วทำอะไรเนี่ยก็ไม่ได้คิด แล้วเหมือนกับว่าเขาป่วยทางจิตควบคุมตัวเองไม่ได้อันนี้นะผู้จัดก็ อยากจะเตือนสติคุณนะว่าตอนนี้มีปัญหาอะไรกับใคร ถ้าดูแล้วไม่ปลอดภัย อย่าเก็บเงียบอย่าคิดว่ามันไม่ใช่เรื่องใหญ่นะ อย่างน้อยพูดให้คนได้ฟังให้เขารับรู้ว่าคุณมีปัญหาอะไรเพราะไม่งั้นเนี่ย พอมีข่าวเรื่องการตายเกิดขึ้นเนี่ย เห็น พวก ตำรวจหรือว่านักข่าวก็ต้องมาตามหาว่าสาเหตุมันคืออะไร ใครเป็นคนลงมือก่อนใครเป็นคนหาเรื่องใครก่อนหรืออะไรเงี้ย คุณต้องบอกให้คนอื่นรู้เลยจะมาเก็บเงียบเอาไว้ไม่ได้นะอันนี้กรณีว่าถ้าคุณมีปัญหาอะไรกับใครบางคนอยู่ในช่วงเวลานี้ แล้วทีนี้ถ้าเป็นในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ล่ะ กรณีว่าถ้ามีใครเข้ามาจีบคุณนะ มันเป็นพลังงานของไพ่6ถ้วยนะที่คนคนนี้อาจจะเข้ามาในความสัมพันธ์กับคุณ แต่ทีนี้มันเป็นยังไงมันมีไพ่ The Tower ที่เตือนขึ้นมานะปรากฏขึ้นมาให้คุณเนี่ย ศึกษาดูใจคนคนนี้ให้ดีไพ่เด็กถือไม้เท้าเนี่ยก็เป็นไพ่ที่ว่าคุณจะต้องเรียนรู้ศึกษาอะไรบางอย่างนะไม่ว่าจะเป็นเรื่องงานเรื่องวิชาชีพแต่ในเหตุการณ์นี้คุณจะต้องศึกษาดูใจใครบางคนแล้วนะ ว่าคุณน่ะอย่าดูคน แค่เพียงภายนอกอย่าคิดว่าไอ้คนคนนี้เป็นลูกตำรวจเป็นลูกคนมีเงินนะเป็นพวก คนที่มีอำนาจเป็นพวกนักการเมืองอะไรต่ออะไรอย่างเงี้ย แล้วคุณคิดว่าเท่นะในเหตุการณ์นี้ไม่เท่นะเพราะว่า มันเป็น พลังงานของไพ่ที่ ปรากฏมาในลักษณะของไพ่ที่จะส่งผลเสียให้กับคุณฉะนั้น ก็เป็นตัวแทนของคนที่อารมณ์ร้อนนะชอบควบคุมชอบใช้ความรุนแรง หลังจากที่คุณได้คบหาดูใจใกล้ชิดเนี่ยคุณถึงจะได้เห็นธาตุแท้ของคนคนนี้ นะเขาก็จะเผยตัวตนด้านมืดของเขาให้คุณเห็นฉะนั้น คุณต้องรู้จักวางตัวคุณต้องสร้างเกราะคุ้มกันให้ตัวคุณเอง อย่าลงลึกในความสัมพันธ์อย่าทำให้เขาคิดว่าเขาเนี่ยเป็นเจ้าเข้าเจ้าของคุณเพราะว่าอะไรมันก็เดี๋ยวมันก็จะเหมือนในข่าวที่ตอนเนี้ย มีปัญหากันพอคุณอยากจะเลิกพอมีใครเข้ามาเกี่ยวข้องเป็นไงตอนนี้เขาก็โดนลูกปืนในคนที่เข้ามาช่วยคุณอ่ะ เพราะว่าคนคนนั้นบ้าอำนาจเนี่ยในเหตุการณ์เนี้ยมันก็จะเป็นในลักษณะนี้เลย ที่ มันจะมีเรื่องราวแบบเนี้ย เพราะว่าอะไรในเหตุการณ์เนี้ยคุณอย่าไปทำให้เขาเสียหน้านะถ้าเกิดว่าคุณคิดที่ว่าคุณอยากจะเลิกกับเขาถ้าคุณดูแล้วมันไปกันไม่ได้ เพราะเกิดคุณไปมีอะไรกับเขาหรือว่าเขา ให้ทรัพย์สินเงินทองคุณหรืออะไรเงี้ยเกิดคุณไปรับเขา นะรับของของเขาอะไรเงี้ยเขาก็คิดว่าคุณเนี่ย เป็นอะไรกับเขาแล้วคุณ ติดค้างเขานะคุณเป็นหนี้เขา แล้วคุณอยากจะมาจบอยากจะมาออกจากความสัมพันธ์อันนี้ง่ายๆเนี่ยเดี๋ยวเขาไม่ยอมนะ แล้วโดยเฉพาะมันมีเรื่องของไพ่ The Tower ที่ปรากฏขึ้นมานะอันนี้ก็เป็นสิ่งที่ไพ่ต้องการย้ำเตือนคุณว่า ให้คุณศึกษาดูใจคนคนนี้ให้ดีแล้วก็ ไพ่ก็เตือนให้คุณได้มองเห็นภาพนะว่าเขาไม่ใช่คนจิตใจดี เขาเป็นพวกที่บ้าอำนาจถ้าเขา crazy ใครหลงใครเขาก็จะเอาให้ได้จะเอาชนะให้ได้อะไรเงี้ยแล้วถ้าเกิดว่า เขาไม่ได้ในสิ่งที่เขาต้องการเนี่ยบางทีก็จะผ่านก็เหมือนกับที่ ตอนเนี้ยมีเรื่องกันน่ะ เพื่อนฝูงไปกินข้าวด้วยกันแล้วไปชอบผู้หญิงเกิดผู้หญิงเขาไม่ชอบแล้วเพื่อนฝูงก็พยายามที่จะกันออกมาอะไรอย่างเงี้ย แล้วกลายเป็นว่าเพื่อน คบกันมาดันโดนยิง17นัด นะ โอ้ ไม่รู้จะพูดยังไงก็เอาเป็นว่า ผู้จัดก็พยายามอธิบายให้คุณมองเห็นภาพกันแล้วกันเพราะว่าแต่ละคนแต่ละปัญหามันอาจจะไม่ได้หนักหน่วงอย่างที่ผู้จัดยกตัวอย่างให้คุณได้มองเห็นภาพก็ได้มันอาจจะเป็นแค่เรื่องเล็กๆน้อยๆนะแต่ก็ ขอให้คุณมีสติแล้วก็ดูแล้วกันว่าไอ้สัญญาณเตือน ที่ผู้จัดได้ทายให้คุณได้มองเห็นภาพเนี่ยว่ามันจะรุนแรงอะไรแค่ไหนยังไงแต่ว่าถ้าเกิดว่ามันเกิน กว่าที่คุณจะควบคุมนะไม่ว่าจะเป็นในสถานที่ทำงานก็ตามคุณก็ต้องระวังอย่ารอหรือว่าอย่าทนจนแบบว่าเราเนี่ย เก็บกดความรู้สึกแล้วก็ระเบิดออกมาพอระเบิดออกมาเป็นไง ก็จะต้องมีการทะเลาะเบาะแว้งกันเสียงานเสียการ อันนี้ก็เป็นสิ่งที่คุณจะต้องอดทนแล้วก็ใจเย็นแล้วถ้ามีอะไรก็ปรึกษาผู้ใหญ่เลยนะ ให้ผู้ใหญ่เป็นคนกลาง อย่าคิดว่าจะจัดการเองได้นะปัญหาบางเรื่องเนี่ยมันก็ ไม่ง่ายเพราะว่าผู้จัดอธิบายให้คุณได้เห็นตัวตนธาตุแท้ของคนคนนี้แล้วเขา ไม่ปกตินะเขาควบคุมตัวเองไม่ได้คุณก็ต้องระวังก็เหมือนไอ้เด็กนักเรียนที่บางที ลากปืนของพ่อแม่ไปแล้วก็ไปยิงเพื่อนอะไรอย่างเงี้ย อันนี้ก็ผู้จัดก็พูดซะเวอร์นะพูดซะน่ากลัวแต่ว่า มันเป็น สิ่งที่ไพ่ ต้องการเตือนคุณแล้วเป็นสิ่งที่ผู้จัดน่ะ มองเห็นภาพอะนะว่ามันอาจจะมีเรื่องที่แบบว่ามันรุนแรงแบบเนี้ยที่จะเกิดขึ้นนะเป็นสิ่งที่คุณจะต้องระวังป้องกันก็แล้วกันนะขอให้คุณอะมีสติแล้วก็มองสิ่งนี้ไปในด้านบวกเพราะว่าเป็นสิ่งที่ไพ่ ต้องการเตือนคุณต้องการที่จะสื่อสารกับคุณผู้จัดก็ต้องทายไปตรงๆ แล้วก็ทายพยายามอธิบายให้คุณมองเห็นภาพอะนะ ก็อย่าหาว่าผู้จัดเนี่ยมองอะไรในด้านลบหรือทำให้คุณจิตตกก็ขอให้คุณมีสติในการใช้ชีวิต มีสติในการตัดสินใจแล้วถ้าคุณคิดว่าคลิปวิดีโอนี้มีประโยชน์กรุณาช่วยกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นวิทยาทานให้แก่กันด้วยนะคะขอขอบพระคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ